สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ เก้า พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ วันนี้แม่หมูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดครูบาวัดป่านะคะ วันนี้ครูบาได้ไล่ไปหาบ่าวเฒ่านะคะ ว่าฝันดีนะคะ ฝันได้ตัวแดงๆเลยเนาะค่ะท่านผู้ชม มาฟังนำกันเนาะค่ะว่าครูบาจะฝันได้ตัวใดนะคะ งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
มาแล้วอันนี้ก็ได้มาพอกันอีกแล้ว
ฮะ
แล้วโอ้
ศูนย์มาล้านเปอร์เซ็นต์งวดนี่ศูนย์มาล้านเปอร์เซ็นต์ร่องสองเลย
ย ศูนย์รองสองเลยครับ
แมนเด็ดเด็ดๆเลย
ศูนย์ยังล่ะพ่อ
จับ ตัวไหนเลยจับคู่ตัวไหนเด็ดเด็ด
จับจับสิจับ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 
<laughs> เอ้าศูนย์ขายดีป่ะนี่
<laughs>
ขายดีเลยดู ศูนย์
อืม คุณนะ
ใกล้สิเบิดเลย
คุณพ่อลอตเตอรี่ป้าลอตเตอรี่ศูนย์แล้วเหลือแต่ศูนย์
อืม
ศูนย์สี่ศูนย์เก้าศูนย์หก
ศูนย์ขายดียังไงคือมีแต่ศูนย์พี่
อ๋อ
คืออากลากอยู่
เด็ดศูนย์
เอาเด็ดศูนย์เด็ดศูนย์เอาเข้าไป
โอ้เด็ดศูนย์
นำกันไปเด็ดศูนย์ร่องสองนำกันไป
หา
ค่ะ
เลย
เข้าไปหาครูบา
เด็ดศูนย์แต่ว่าลอตเตอรี่เต็มแผงอยู่มีแต่ศูนย์
อืม ออกว่าอะไรมาจิเอ้ยแม่นอีหลีตัวน้อจะว่าอะไร
เออ ค่ะ
แม่นอีหลีเนาะ
เอาค่ะผู้ชมเข้าไปฟังครูบานำกันค่ะ
งวดนี้
นมัสการครับครูบา
เออเอาสาธุ
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะ
ครับผม
กดตาสักกะแล้วมือโพ่งเบิด
กวดตา
ชีวิตนักบวชโอ้ครับ
กับ กับครูบากวดตากับลูกศิษย์ทุกคนเราฟังธรรมชมนะครับ กับพึ่งมาครูบาก็ว่าฟันได้ครับ
ฝันวันที่แปดนั่นล่ะ
ครับผม
ฝันแต่ตอน ตีหนึ่งห้าสิบห้า
วันที่แปดเมื่อวานหมอหรือขึ้นเมื่อคืนมันขึ้นวันที่เจ็ดแต่วันที่แปดบอกครูบา
วันที่ วันที่แปด คือวันที่แปด
ขึ้นวันที่แปด
เมื่อคืนนี่แหละค่ะ
สิไล่หาเจ้าล่ะ
เมื่อคืนนี่
ข้อยว่าสิไล่ไปแต่ตีหนึ่งพุ้น
โอ้เมื่อคืน
โอ้
มันคักหลายนะ
ครับ
ว่าสิไล่โอ้ยเอาละ ไปไล่ไปข้างนอกกับว่าละอ่านคือเก่าแล้วเรานอนซั่นดอก
ครับ
ตีหนึ่งห้าสิบห้า
ค่ะ
ครับผม
นอนตีหนึ่ง นั่งภาวนาตั้งแต่สามทุ่มจนฮอดตีหนึ่งแล้วก็นอน
ครับ
นอนหลับปั๊บกับ เห็นเลย บ่มีเหตุมีผลหยังเด้
อืม ครับ
พอหลับก็พอรู้จักว่าเจ้าของหลับก็เห็นเลย
เห็นเป็นตัวเลขเลยบ่
เห็นตัวเลขเลยแดงจึ้งครึ่งเลย
ปาด
ครับ อืม
ตัวบักใหญ่หนึ่ง
เห็นจังไดขึ้นเป็นจังไดครับผม
อืมมันก็ ขึ้นเป็นตัวเลขนี่แหละ
ขึ้นเป็นตัวเลขเลยครับ
อืม จักมันอยู่ซั่นใดล่ะมันก็เห็นในตาเรานี่แหละ
อืม อืม ครับผม
บ่ได้เดินบ่ได้ย่างบ่ได้หยัง
ครับ
นั่งตั้งแต่สามทุ่ม จนฮอดตีตีหนึ่งพอตีหนึ่งอะพอเราถอนจากภาวนาแล้วเราก็มาเบิ่งอ๋อตีหนึ่งสิบนาทีสิ
ครับ
พอแล้วเราก็นอน
ครับ
นอนแล้วบัดนี้ ฝันได้ฝันได้ก็ เห็นตัวเลขแล้วก็มากดเบิ่งโทรศัพท์ ตี ตีหนึ่งห้าสิบห้า
ครับ
แสดงมันสิฝันช่วง นะเพราะว่าเรานอนตีหนึ่งสิบนาที
อืม ครับผม เห็นตัวแดงจึงครึ่งเลย
เออก็ขึ้นมาเลย
เอานี่ตัวที่ครูบา ให้ตองวัดนะครับที่ครูบา อันนี้ไปได้อยู่ต้นโพใหญ่
แม่นอันแม่ออกเพิ่นจุดธูปเพิ่นก็ฮ้องไปเบิ่ง
อ่าไม่ออกจุดธูปอยู่ต้นโพใหญ่ความฝัน กับพาครูบาไปเบิ่งว่าเป็นตัวเลข ห้าสี่หนึ่งหรือหนึ่งห้าสี่หรือหนึ่งสี่ห้าตามครูบาว่าเอาไป
หาหาน่ะมันอยู่กลาง
หาอยู่กลาง
เราก็เลยบ่เอาเพราะว่ามันเป็นหยังมันมันออกแล้ว
อืม มันออกแล้วหาหนึ่งครูบาได้ไปจับได้จับเป็นห้าสี่หนึ่ง
มันมันฝันจั่งซี้ล่ะนี่มันคือมันเป็นจั่งซี้นี่
ครับ
มันมันมันอันนี้ มันเห็นเป็นจั่งซี้
ครับ อ่าก็เลย
คันสิเรียงก็เรียงเป็นสี่ห้าหนึ่งสี่หนึ่งห้าเพราะเลขสี่มันอยู่พี้
ครับ อืม
แต่หั้นยังว่าบ่าวเฒ่าว่าคมอยู่บ่เอาว่าห้าสิบห้าสิบ
ครับ อ่า
ค่ะ
แต่ตัวนี้น่ะฮ้วยคักแหล้ว
ครับผม
อืม
เพราะว่ามันบ่มีเหตุมีผลเคยฝันอยู่สิอยู่จังหวัดเลย
ค่ะ
อยู่ภูเรือ ฝันจั่งซี้ล่ะแดงจึ่งครึ่งจั่งซี้ล่ะ
ครับ
ถูกบ่บัดนี้ค่ะ
ถูกหั้นแหล้ว
โอ้
แต่บวชพรรษาแรกพู้น
ค่ะ
ถ้าฝันเห็นตัวแดงๆง่ามใดนี่ถือง่ามนั่นมันบอกครูบา
บ่มันก็บ่ถูกเสมอไปดอกแต่ว่าหั้นเป็นลักษณะนี้
อ่า ถ้าเป็นลักษณะนี้
ค่ะ
เวลาเรานั่งภาวนาน่ะนะ
ครับ เห็นตัวใดล่ะครับครูบาตัวสีแดงๆ
เจ็ดหกสี่
เจ็ดหกสี่
<laughs>
เอาคือเป็นเลขตัวเก่าของไอ้
จักแนวว่า
สร้าง
แล้วก็เลขตัวเก่าของครูบาอีก
อืม
เจ็ดหกสี่
หัวเก่าที่
เจ็ดหกสี่
เออเอ้า
ครับเอาเจ็ดหกสี่
ตัวแดงคือกันกับช่างนั่นบัดนี้
ตัวแดงนี่สิครับ
แม่น
อืม
เอ้ามันเป็นเฮ็ดจั่งซี้เดะ
เพิ่นว่าตัวสีแดงเลยท่านผู้ชมเอา เขียนตัวสีแดงไปเลย
แม่น ไปฝัน มันก็ฝันจั่งซี้แหมเนาะมันก็เว้าไปตามฝัน
ลอยมาเลยแม่นบ่ค่ะครูบา
มันบ่แม่นลอยดอกมันคือเราหลับแล้วเราไปเห็นเลยนะ
ค่ะ
มักสองตัวมักตัวใดล่ะครับครูบามัน
โอ๊ยก็หกสี่เนาะ
หกสี่
โอ้แดงเก่าแดงครับ
อ่าตัวสีแดงๆนี่แหละ
นั่นแหละส่ำนั้นล่ะพอจบเน้นหกสี่น่ะ
เน้นหกสี่ผู้ใดมักเจ็ดสี่หกเจ็ดตัดเอา
เออแล้วแต่
<coughs> แล้วก็ เอ่อปูอยู่ปราสาทนี่เพิ่นมาเพิ่นเน้นตัวใดล่ะครับครูบาว่านเพิ่นมาย้ำเพิ่นมาเน้นตัวใด
เพิ่นมาเน้นอันเก้าห้าตัวเดียว
อันนี้ปูอยู่ปราสาทเอาจับให้นะ
เก้าห้าตัวเดียวน่ะ
ครับ
มาเมื่อวานนี่เด้ มากับเพิ่นเดะ อันนี้เพิ่นน่ะ เพิ่นมาเอาหมากหมากเบิด
มามากับไผ มากับไผครูบา
มากับ โอ้ยคนละอันนั้นดอก
<laughs> เรียกว่ามากับพ่อค้าลอตเตอรี่
มา บ่มาคนละเทื่อ
<laughs> เออนี่เพิ่นเน้นเลยครับเก้าห้าเลยครับ อืมเพิ่นมาเห็นปูทรงรูปให้เบิ่งเห็นครูบาทรงรูปให้เบิ่งอยู่เมื่อวานเนี่ย
มาเอาหมากให้อื่นไปเอาหมากให้เลา
อ่า อันนี้บ่าวเฒ่าก็ได้อ่าให้ครูบาย้ำให้เลยเพราะว่า อ่า ปูอยู่ปราสาทมาเมื่อวาน
อืม
นะครับแต่ว่าบ่าวเฒ่าบ่อยู่
เพราะว่าเลขเพิ่นก็บ่ก็คือเพิ่นสรุปไปแล้วมันก็ส่ำนี้ล่ะ
ถ้าอยู่เพิ่นก็บ่ให้สัมภาษณ์เด้อพี่น้องเด้อ
อืมๆๆเพิ่น บ่บ่บ่เพิ่น
เพิ่นบ่ให้สัมภาษณ์เพิ่นบ่ให้นี่
กับอีกตัวหนึ่ง
เพราะว่าตัวเลขเพิ่นจะให้แต่ครูบา
สิลงก็ลงคันบ่ลงก็บ่ต้องลงน่ะ
ตัวเลขยังครับผม
มันฝันมันคือนำหลานหลายหลานฝรั่งน้อยครูบาล่ะ
ครับ ครับ
ฝันว่าอั่นเลาพาหลานไปเล่นไปเห็นอั่น ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าน่ะเป็นพราหมณ์เป็นผู้เฒ่าแม่ยิงขายไอ้ไอศกรีม
ครับ
แม่ยิงขายไอศกรีมน่ะเป็นเป็นเป็นพราหมณ์นี่ล่ะ
ครับ
ขายไอศกรีมหลานเพิ่นอยากให้อยากกินบัดนี้ก็เลยไปซื้อซื้อไอศกรีมให้หลาน
ครับ
เลาว่าแท่งละเท่าใดนี่ ไอศกรีมน่ะแท่งละเจ็ดสิบห้าบาท
เจ็ดสิบห้า
อืม
เอา
<laughs>
เจ็ดห้าท่านผู้ชม
อืม
อืม
มันก็ใกล้กับตัวนี้อยู่นี่
ตัวใดนะครับ
อืม
ห้าแปด ห้าแปดเจ็ดห้านี่บ่เอา
เออ เออ เรา เราคิดใกล้ๆกันน่ะ
อ่ะเอาครับท่านผู้ชม
ห่ามันแม่น
แต่ว่าให้เน้นนี่ครูบาจะเน้นให้ตัวใด
เน้นตัวเดียวเลยหก ตัวเดียวนั่นล่ะ หก
ตัวใดครับ
สี่นั่นน่ะ
ให้เน้นคือให้เน้นตัวที่เห็นตัวแดงๆนี่ให้เน้นหางนี่เด้อท่านผู้ชมเด้อ
ว่า นี่นี่กับนี่ เท่านี้แหละ
นี่
จบ
อ่า มันจะว่ามาชุดนี่บ่ตัวเก่าหนึ่งหาท่านผู้ชมผู้ใดมักหนึ่งหาตัดเอาเด้อ
เออ เล็ดเอา เอ็ดเอา บ่ บ่
แต่ว่าครูบาว่ามาฝันเห็นคักคือตัวนี้ตัวแดงๆบ่าวเฒ่าเขียนให้เลยตัวแดงๆ
ตัวนี้
ครูบาว่าเห็นตัวสีแดงๆจึงขึง
มันบ่มีเหตุมีผลหยังล่ะ
ครับ อืม
มันก็ไปลักษณะนี้ เคย เคยเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ อยู่จังหวัดเลยน่ะ
ครับ
กับนั่งภาวนาแล้วก็หลับไปล่ะ อยู่กุฏิหลวงปู่ชอบเก่า
ครับ
ค่ะ
ตอนบวช
อืม
พรรษาแรก เลขก็ลอยมา มันเขียนจั่งซี้ลักษณะนี้ล่ะ เป็นเก้าแปดแปด
อ่า ครับผม
ช่วงนั้นก็ออก เก้าแปดแปด แต่
ครับเอาท่านผู้ชมฝันเห็นตัวแดงๆอันนี้ฝันต่องวดแล้วท่านผู้ชมนะฝันมาเห็นโยมไม่ออกไปจุดธูปอยู่ต้นโพนะครับ
บวชแต่บวช
ได้คือตามครูบาให้เบิ่งครับมีหามีซีมีหนึ่งครูบาว่าหาเห็นอยู่กลางแต่ว่าหาหนึ่งออกไปแล้วครูบาก็เลยจับหามาไว้ข้างหน้า นะครับอันนี้ฝันถึงโยมหลานอันนี้หลานแต่ว่านี่ซีซีหนึ่งหาแปดนี่ฝันตั้งแต่ต่องวด แล้วก็มาฝันนี่ครับคืนวันที่แปดครูบาว่าเห็นตัวแดงๆ ฝันย่ำได้ออกย่ำนั่นด้วยครับถ้าได้ฝัน เจ็ดหกสี่นะผู้ใดมักเจ็ดสี่เจ็ดหกตัดเอาแล้วก็ปูอยู่ปราสาทมาหาครูบาปูย่ำ
แม่น
เก้าหานี่หรือเปล่าครับ
เก้าห้าตัวเดียว
สามเก้าหาพี่น้องเอา ของไผ่จะแม่นนะครับแต่ว่าเบาเถามักพี่แล้ว
อืม ก็มักเลข
มักของปู
เออ
มักของปูอยู่ปราสาทท่านผู้ชม
เลขออกลาวอะนะคืน
นี่ สามเก้า
<laughs> ก็ของสร้าง
อืม
นะครับ สามเก้า เลขสร้างกันตัวใดก็เฮ้
สามเก้า
ไอ้สามตัวเพิ่นให้ตัวใดก็เฮ้
สี่หกสี่ อันนั้นก็แดงคือกันอันนั้นก็ได้
สี่หกสี่สามเก้าวะ
บาดนี้ เลขมันภูมิเดียวกันบ่
อืม
พ่อใหญ่กว้าง
ครับ
งวดก่อนเลาก็ฝันได้สิบห้า ห้าสิบเอ็ดเดะ เลาบ่บ่
อืม
อือ อือ
เอาท่านผู้ชม
ให้ลูกชายซื้อ
โอ้ยบ่ได้ซื้อเลข
ค่ะ
นะครับ
มื้อนี้เพิ่นก็ได้หกหกสี่ว่าซั้น
พ่อใหญ่กวางนั่นบ่คะ
สามเก้าห้า
อ๋อ
มีบ่พ่อสามเก้าห้ามีบ่
บ่มี
บ่มีบ่
ครับ
เจ็ดหกสี่มีบ่
หกสี่บ่มี
เจ
เจ็ดหกสี่ก็บ่มี
บ่มีเบิด
โอ้
เลข
หกสี่
เลขพ่อขายลอตเตอรี่เพิ่นว่าขายดีว่าซั่นขายดีหลักศูนย์แต่ว่าศูนย์ยังเต็มอยู่
พ่อขายลอตเตอรี่ขายดี สามเก้าห้าของปู่ก็บ่มีติพ่อ
<laughs> ค่ะ
บ่มีครับ
โอ้
สามเก้า
เน้นเลยตัวนี้ล่ะ หกสี่ล่ะ
เจ็ดหกสี่ก็บ่มี
หกสี่นี่บ่ค่ะ
โอ้ยพอตัวเดียวนี่ล่ะ
บ่มี
อ่าคุณผู้ชมแคปหน้าจอตาม
ซุมื้อก็แล้วแต่มัก
ขายดีแท้
นี้นะคะ
ขายดี
อ่าคุณผู้ชมครูบาเพิ่นก็ได้เน้นให้แล้วเนาะค่ะ แล้วก็ปูอยู่ป่าช้ากันในดินย้ำให้แล้วตามที่ ในคลิปนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆกันสุขุสุขคนเด้อค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ